สวัสดีครับวันนี้ผมอีกตามเคยครับผมกับไฮโลไทยครับ วันนี้เรามาอยู่ในทุนที่เจ็ดผม มาครับไม้ที่หนึ่งครับจะเข้าหรือเปล่าครับ สามสี่ครับผม
หนึ่ง สาม
อุ้ย
หก
ไม้หนึ่งเข้าแล้วครับ หนึ่งสามหกครับบวกที่ หนึ่งพัน เอ้ยสองพันครับ มาต่อครับเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้เล่นต่ำครับ มาครับเข้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละมาดูกันครับ มาครับ คูณมาด้วย สองไปสาม หนึ่งสามสี่ครับผม
หนึ่ง สาม
บวกเต็มๆครับ
สี
ส่องไม้ครับ ไม้นี้บวกที่ เก้า ไม้นี้บวกเยอะ มาครับไม้สุดท้ายไม้ที่สามครับประเดิม เหมือนเดิม ต่ำเหมือนเดิมครับผมหกหนึ่ง มาครับไม้นี้จะเข้าหรือเปล่า มา เปิดมาลูกพ่อเปิดมาดิ อุ้ยคูณด้วย สี่ สองสี่ห้า
สอง สี่
ไม้นี้น่าจะเสียว่ะ
ห้า
ไม้ติดลบเท่าไหร่ไม้นี้ลบสองสามครับไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้กำไรครับผม